มาแล้วครับวันนี้พบกับโอรานฮิโนต้านะครับ ผมอยู่ที่ไบเทคบางนา วันนี้เรามาที่ไบเทคบางนา เพราะว่าเราจะมางานนี้ครับฟาร์มเอ็กซ์โปนี่คืองานแรกครั้งแรกที่เราจัดกันนะครับ งานนี้เนี่ยวันนี้เป็นวันที่ 3 แล้วคือวันเสาร์นะครับเขามีตั้งแต่วันพฤหัสวันศุกร์วันเสาร์แล้วก็พรุ่งนี้อีกวันหนึ่งวันอาทิตย์นะครับ มีทั้งหมด 4 วันวันที่ 3 ถึงวันที่ 6 ตุลาคม ผมก็ต้องบอกว่าให้กำลังใจแล้วก็ชื่นชมตบมือเลย ให้กับผู้จัดงานนี้ เพราะว่าเป็นการจัดงานที่ประสบความสำเร็จมากในครั้งแรก คนมาแบบล้นหลามที่จอดรถนี่แทบหาไม่ได้เลยนะครับ ถ้าใครมางานนี้แล้วเนี่ย ผมจะบอกว่า ภาพรวมในงานนี้นะเขาก็จะมีบูธนะครับ นี่ฮะเป็นหลายร้อยบูธเลยอยู่นี้ทั้งหมดนะครับ นี่ฮะมีตั้งแต่ โซนเอ็มมีตั้งแต่มหาวิทยาลัยนะครับ นี่แม้กระทั่ง สถานทูตก็มา ต่างประเทศก็มานะครับ มาหมดเลยมีทั้งอิสราเอลนะครับ เนเธอร์แลนด์ก็มา มาหลายประเทศเลย แล้วก็จะมีสิงคโปร์มาเลมากันเยอะมากนะ แล้วก็จะบอกว่ามันเป็นงานที่รวมต้นน้ำกลางน้ำและปลายน้ำสำหรับเกษตรครับ งานนี้นะ จะบอกว่าเดี๋ยวผมจะพาเข้าไปดูภาพรวมในงานนะครับ เพื่อให้คนที่ไม่ได้มา FC ที่ไม่ได้มาเนี่ยจะได้เห็นว่าเฮ้ยในงานเนี้ยมันมีอะไรเฮ้ยปีหน้าจะมาไหมอ่ะเดี๋ยวดูจากงานนี้เลยงั้นเดี๋ยวไปตามผมไปดูดีกว่าไป ครับอ่ะนี่กรมการข้าวนะครับ ก็จะมีเทคโนโลยีเรื่องการจัดการข้าวนะครับ ก็เข้ามาก็ตอนนี้ก็จะเป็นในเรื่องของการทำข้าวอัจฉริยะใช้เกษตรอัจฉริยะเข้ามาช่วยนะ ในเรื่องของการทำ land leveling การทำนาเปียกสลับแห้ง การใช้โดรนการ monitoring พื้นที่นะครับอ่ะนี่เราไปดูนู่นนี่ครับ กรมการยางนะผมมาบูธนี้แล้วผมก็เจอ คนที่ผมรู้จักถึงสองท่านในบูธนี้ ดร.ประทีปนะ แล้วก็อีกท่านหนึ่ง ท่านที่ใส่แว่นใส่เสื้อสีเขียว อันนั้นน่ะ อาจารย์ปัญญานะครับ ท่านเป็นอาจารย์อยู่ที่คณะวิศวกรรมของม.เกษตร ท่านคิดค้นเรื่องของหุ่นยนต์ทางด้านการเกษตรนะครับ อีกท่านหนึ่งที่เมื่อกี้ผมสวัสดีก็คือท่านดร.ประทีปนะครับ ก็เป็นอีกท่านหนึ่งที่มีความเชี่ยวชาญอยู่ในวงการเกษตรมาไม่ต่ำกว่า 40 ปีแล้วนะครับ ท่านก็เป็นหนึ่งในผู้ที่ขับเคลื่อนในเรื่องของวงการเกษตร เพื่อที่จะผลักดันให้เกษตรกรไทยมีชีวิตที่ดีขึ้นนะครับ นั่นแหละ
อะไรนะก๋วยเตี๋ยวอ่ะ
ใช่ค่ะ ตรงนั้นของเรามี shop
มันนุ่มมากเลยอ่ะ
มีหมอนข้างมีผ้าห่มอะไร
FC อุ้ย
มีสินค้าหลากหลายกว่าตรงนี้ค่ะไปลองได้
ดูดิ นุ่มมาก เอาเขาไม่ให้ผมไปอ่ะดู
ยังต้องอยู่กันก่อนนะคะ
เขาแจกอยู่แล้ว
อ๋อเขาแจกอยู่อ๋อพรุ่งนี้วันสุดท้าย
คือถ้าไม่เอาถุงนี่เขาแจก
อ๋อแล้วไม่เอา ก็จะเป็น อันนี้ก็จะเป็นเรื่องของพัดลมเลี้ยงไก่ นะครับ ยูนิเคนอินเตอร์ ก็จะเป็นจากต่างประเทศนะฮะส่วนนี้ก็จะเป็นลิปชินอิเล็กทริก มีโดรนด้วยนะผู้ชม FC
ใช่
ดีครับสวัสดีครับ
Sorry โอ้ขอโทษขอโทษ
FC ผมบอกแล้วว่าผมเดินทุกๆ19ผมจะต้องมีคนมาทัก ผมไม่ได้เป็นคนดังนะแต่ว่าคนทั้งวงการเกษตรมาอยู่ที่นี่สวัสดีครับยายอ่านครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีคุณโอ
สวัสดีกำลังถ่ายคอนเทนต์อยู่
เฮลโล
อันนี้ไม่ใช่ดารานะอย่าคิดว่าเป็นดาราเกาหลีไม่ใช่นะครับ
ครับ
เป็นเจ้าของร้านเพื่อนเกษตรที่อำเภอปากช่องนะครับเป็นร้านที่ใหญ่ที่สุดในอำเภอปากช่อง
ครับ
นะครับยอดขายอันดับต้นๆของประเทศนะครับ
ครับ
นี้
ได้ได้
มาเดินสำรวจงาน
ใช่ใช่มาดูงาน
ได้อะไรไปหรือยังครับเนี่ย
ยังเพิ่งเข้ามาครับ
นี่เข้ามาครับขอบคุณครับ
ครับ ครับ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 
อันนี้ก็จะเป็นวกสวิทยาการเกษตรระดับสูงอ๋ออันนี้ก็คือเขาจะมีหลักสูตรอบรมวกสนี่รุ่นที่6แล้วนะครับ ผมมีหลายคนเลยที่ไปอบรมนี้เนี่ยก็ตั้งแต่รุ่น1เลยนะแล้วก็รุ่น5รุ่น5ก็เพิ่งอบรมเสร็จไป เมื่อเร็วๆนี้นะครับ ใครอยากจะขนส่งนะทำโลจิสติกขนส่งสินค้าไปต่างประเทศสินค้าเกษตรสินค้าทุกอย่าง
หรือนำเข้า
หรือนำเข้ามาไทยสมเด็จ
วัตถุดิบต่างๆไทยสมเด็จรับเคลียร์พิธีการ
ขออนุญาตให้ด้วยไหมเคลียร์ให้ด้วยไหม
เคลียร์ด้วยค่ะอันนี้เราเคลียร์พิธีการ
เคลียร์ให้ด้วยโอเคงั้นเดี๋ยวผมจะติดต่อไปหลังไมค์อีกทีหนึ่ง
เคลียร์ด้วย ขอบคุณค่ะ
โอเคได้ขอบคุณครับ
ขอฝากนำบัตรด้วยค่ะ
ไทยสมเด็จไทยสมเด็จ
ค่ะ
เอ้าสวัสดีครับ FC ผมบอกแล้วว่าต้องมีคนทัก
บูธอยู่ไหนบูธอยู่ไหน
สวัสดีครับ มุด
ไม่ได้ออกเหรอ
ไม่ได้ออกแต่ว่า
ออกนึกว่าออกนึกว่าออกบูธ
ผมสวัสดีครับ สวัสดีครับ ผมไม่ได้ออกบูธแต่ผมมาเหมือนออกบูธเลย
เออ
3 วัน
ผมนึกว่าออกบูธเห็นอยู่ในเห็นในกลุ่มนึกว่าออกบูธอะไรไปดูเอ๊ะบูธอยู่ไหน
ผมมาเดินงานที่3 วันแล้วเฮีย ยังไม่ครบเลย
ได้ได้โอเคครับครับโอเคครับ
ครับสวัสดีครับ
โอเคครับ
วงการนี้มันแคบจริงๆ เดี๋ยวผมจะลองชิมเบียร์รส
ข้าวเหนียวมะม่วง
ข้าวเหนียวมะม่วง เป็นยังไงวะเบียร์รสข้าวเหนียวมะม่วงเคยกินแต่เบียร์สิงห์ ไม่ใช่ ขออีกครับ เพราะว่ารสชาติมันไม่เข้มข้น มันเป็นเทคนิคในการที่เราจะได้เบิ้ล คือ จิบแรกที่เมื่อกี้เนี่ยผมจิบเข้าไปเนี่ย ความรู้สึกของการกินเบียร์รสข้าวเหนียวมะม่วงเนี่ย มันเหมือนกับ
อ่ะไป
เรากินมะม่วงเข้าไปก่อน
อ่า
แล้วตามด้วยข้าวเหนียวเวลาเราเคี้ยวไปปุ๊บเหมือนเรากำลังจะกลืนเนี่ยมันเหมือนเราเคี้ยวเนี่ยกะทิมันออกมา นี่ถ้าโรยไอเนี่ย
ถั่ว
นะถั่วเหลืองนิดนึงนะโอ้โหใช่เลย
ใช่เลย
คือกินข้าวเหนียวมะม่วงแล้วหน้าแดงอ่ะ
อ่าใช่ครับ
คือต้องบอกว่า texture ของการกินเบียร์รสข้าวเหนียวมะม่วงเนี่ยมันมี texture มะม่วงเข้ามานะครับเพราะมันจะออกเปรี้ยวๆนิดนึง มันจะมีรสชาติของมะม่วงนิดนึง แล้วก็ตามด้วยข้าวเหนียวตบด้วยน้ำกะทิ สุดยอด happy ครับน่าขี่ไหมมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าเป็นมอเตอร์ไซค์วิบากไฟฟ้า นะครับ อันนี้ก็เป็น หนึ่งสินค้าที่สามารถเอาไปใช้ในไร่ในสวนได้เดี๋ยวเราไปดูนู้นดีกว่าคือเดินมางานเนี้ยนี่เรามาแค่แถวเดียวนะ จะเป็นชั่วโมงอยู่แล้วเนี่ย ครับจุดเด่นของผลิตภัณฑ์ตัวนี้คือช่วยในเรื่องของการ
ให้จุลินทรีย์อยู่ครับผมเนื่องจากว่ามีรูพรุนสูง
ผลลัพธ์คือ
บำบัดน้ำเสียแล้วก็คุณภาพดี
บำบัดน้ำเสีย คือตัวนี้เนี่ยช่วยในเรื่องของการบำบัดน้ำเสีย โดยที่เราไม่ต้องใช้สารเคมีเราใช้ในเรื่องขององค์ความรู้นะฮะให้จุลินทรีย์มีที่อยู่แล้วจุลินทรีย์ที่มันอยู่ในน้ำที่อยู่ในเนี้ยมันก็จะไปบำบัดน้ำเสีย
ใช่ครับ ใช่ครับ
เทคนิคง่ายๆแต่ทำไม่ง่ายนะครับถ้าไม่มีบริษัท
ใช่ครับ อิงสแควร์จำกัดครับ
โอเคนะครับอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งผลิตภัณฑ์ที่อยู่ในงานฟาร์มเอ็กซ์โปก็ไปเกี่ยวข้องกับเรื่องของการเกษตรนี่แหละนะครับบอกว่างานนี้มันมาทั้ง supply chain จริงๆสวัสดีครับอาจารย์
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
โอ้วันนี้มีตากล้อง
ครับอาจารย์อยากพูดอะไรพูดได้เลยครับ
ค่ะก็ยินดีมากเลยค่ะที่แบบว่าโชคดีมากที่มาออกงานนี้และได้เจอฮิโนต้า ในดวงใจ มุมมองเป็นมุมมอง
เนี่ยเปลี่ยนมุมเพราะว่าอะไรเพราะว่าเราคัดเกรดมาแล้วไงงั้นถ้าเราจะขาย
ค่ะ
modern trade เราก็ต้องทำคุณภาพให้ได้ก่อนคุณจะขายโล่ละ300อันนั้นเราไม่ว่าแต่ถ้าคุณจะไปขายในตลาดชาวบ้านเราก็อาจไม่จำเป็นต้องคัดคุณภาพสวยขนาดนั้นเอาลองลงมาหน่อยแต่กินอร่อยเหมือนกัน
ใช ค่ะ
แค่นี้เองผมว่าทำให้เกษตรกรเขามีองค์ความรู้เพิ่มขึ้น
ใช่เราต้องมีความรู้มีช่องทางการขายที่ชัดเจนเพราะฉะนั้นถ้าเราสามารถที่จะทำ process ให้มันส่งผลผลิต ได้ตามนั้นเนี่ยเกษตรกรก็จะมีกำไรมีรายได้
โอเคเลยถ้างั้นพอมาถึงตรงนี้เสร็จปุ๊บงั้นวันนี้ผมขออนุญาตให้อาจารย์ช่วยเล่า how to สั้นๆหน่อยว่าอาจารย์ทำอะไรบ้างครับผม
ค่ะสำหรับ ขอแนะนำตัวเป็นทางการนะคะอาจารย์แซวค่ะจากบริษัทไร่นาโรโบเทคก็คือถึงกับเป็นอาจารย์จริงๆลาออกมาแล้วมาทำบริษัทเต็มตัว
ก่อนหน้านี้เป็นอาจารย์อยู่ที่ไหนครับ
แต่ก่อนหน้านี้เป็นอาจารย์ที่พระจอมเกล้าธนบุรีค่ะสาขาหุ่นยนต์ค่ะ
อ๋อ บางมด
ใช่ค่ะเทคโนบางมด
บางมด ส้มเขาดัง
ใช่แล้ว
โชว์อาจารย์โชว์หุ่นยนต์เลยดีกว่า
Challenge สุดท้ายของเราก็คือการทำหุ่นยนต์ในภาคเกษตร
เพราะว่าเดี๋ยวผมจะต้องมี EP ต่อไปของอาจารย์เดี่ยวๆแน่นอน
ค่ะก็คือตอนนี้มี2รายการที่เราทำเป็น Product นะคะ ผลิตภัณฑ์ของเรากลุ่มแรกก็คือ Automation การเกษตร ก็คือเครื่องจักรที่จะใช้ในกลุ่มของการปลูกผักไม้ดอกไม้ประดับ เพราะฉะนั้นกระบวนการเหล่านี้ก็จะประกอบด้วยการผสมดินเติมดินแบบอัตโนมัติ ย้ายกล้าผักกล้า ไม้ดอกไม้ประดับ แล้วก็ ย้ายไปแล้วติดตามดูแล ก็คือใช้ระบบภาพระบบ vision เนี่ยในการดูแล คราวนี้ผลิตภัณฑ์อาจารย์เนี่ยเน้นการปลูกแบบใช้ดินหรือว่าใช้ substrate อื่นๆเช่นอาจจะขุยมะพร้าวหรืออะไรเงี้ยที่อยู่ในประเทศคือไม่ได้เน้นเรื่อง plant factory หรือว่าไฮโดรโปนิกแต่อยากจะให้ใช้แบบทั่วๆไปได้แหละ ดินออร์แกนิกก็คือการหมักดิน การนำมาใช้ในการปลูกผัก
แล้วก็คือใช้ออร์แกนิกโดยที่ว่าเราใช้จากดิน แล้วก็เอาเรื่องของเทคโนโลยีเนี่ยเข้าไปช่วย
ใช่ ใช่มาช่วยให้ลดแรงงานแล้วก็ควบคุมคุณภาพได้เพราะว่ามันตรวจวัดได้
โอเค ต รงกับสิ่งที่ เป็นแนวตรงกับสิ่งก็เรียกตรงกับแนวคิดเลยอาจารย์ ดินการปลูกผักในดินน่ะ คนก็จะบอกว่ามันยุ่งยากแต่ผมจะบอกว่าการปลูกผักในดินน่ะง่ายกว่าปลูกในน้ำอีก
ใช่แล้วมันก็จะมีส่วนที่มีทั้งจุลินทรีย์มีทั้งหลายๆเขาเรียกว่าธาตุต่างๆที่ไม่ใช่แค่ NPK
โครงการดีๆนะครับ
ค่ะอย่าลืมนะคะเทคโนโลยีของคนไทยเพื่อคนไทย
ด้วยกัน ก็ขอบคุณอาจารย์มากเลยครับที่ให้โอกาสที่เราต้านะครับขอบคุณครับอาจารย์
ค่ะค่ะก็หวังว่าจะได้ทำอะไรดีๆกันนะในอนาคต
ยินดียินดีครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ค่ะ ค่ะ
FC เดี๋ยวเราไปดูบูธอื่นแต่ว่าบูธตรงเนี้ยไม่มีเลยนะเดี๋ยวไปตรงนู้นเลย ผมตั้งใจมาบูธนี้ก่อน บ๊ายบายครับอาจารย์ นี่จะบอกว่านี่เห็นไหมบูธของอาจารย์เนี่ยเป็นบูธที่คนแน่นมากเพราะอะไรฮะนี่คือเทคโนโลยีของคนไทยจริงๆชื่อไล่นาโรบอเทค นี่นะครับ
อันนี้เป็นอุปกรณ์ดักจับแมลงที่จะใช้ทดแทนพวกการในแปลงอินทรีย์ครับลดการใช้สารเคมี
อ๋อก็คือจะใช้ตัวนี้อันนี้แล้วเราออกแบบนวัตกรรมแตกต่างยังไงตัวดักจับแมลง
ก็คือตอนนี้มันจะเป็นความยาวคลื่นที่แมลงมันสนใจนะครับแล้วมันก็จะล่อแมลงที่เป็นศัตรูพืชนะครับ
ก็คือเราวิเคราะห์ในเรื่องของสี
ของความยาวคลื่นของแสง
ความยาวขึ้นของแสงเกี่ยวกับสีไหมสีแดงเกี่ยวไหม
ใช่ครับ ก็มีผลครับเพราะจะล่อความยาวคลื่น
มีผลเอาก็คือ วิจัยในเรื่องของการใช้คลื่นแสง
ใช่ครับ
ในความยาวคลื่นแสงเพื่อที่จะล่อหรือดึงดูดแมลงให้มันมาแล้วก็
ตกอยู่ในน้ำตรงนี้
ตกอยู่ในน้ำ
ที่หนึ่งก็คือเป็นเวอร์ชันที่เอา AI เข้ามาพัฒนาเพิ่ม
AI ด้วย
ใช่ครับก็คือหลักการเนี่ยก็พอเราดักจับได้ปุ๊บเนี่ยเราจะมีแมลงอยู่ตรงนี้เราก็จะใช้กล้องนะครับถ่ายแมลงแล้วก็วิเคราะห์แยกมันออกมาว่าเป็นแมลงประเภทไหน ครับแล้วก็พอเราได้รู้ว่าชนิดแล้วก็จำนวนพวกเนี้ยเราก็มาแยกแยะว่ามันเป็นชนิดเท่าไหร่จำนวนเท่าไหร่เพื่อจะเอาข้อมูลเนี้ยไปแจ้งเกษตรกรให้เขารู้ว่าในพื้นที่เขาเนี่ยมีแมลงมากน้อยแค่ไหน
มันมีตัวไหนกำลังระบาดอยู่
ใช่ใช่จะได้ดู
ผมมีแปลงทดลองอยู่ผมอยากเอาไปใช้
ใช่ได้ได้
สวัสดีครับพี่
ครับ
ไปดูคลิปตัวเองได้นะ
ได้ครับ
โอเค
ของเราตรงนี้เนี่ยนะคะ
เดี๋ยวเรามาดูกัน
ต้องบอกว่า
หมักเรียบร้อยแล้ว
นี่เหรอเปลือกทุเรียน
ใช่ครับหมักแค่7 วันเท่านั้นเองครับก็สามารถนำไปให้สัตว์กินได้เลย
อ๋อ
แต่ว่าสำหรับในช่วงนี้ครับท่านใดที่เดินมาในบริเวณเวทีกลางของเราแล้วก็เชิญชวนนะครับ
ตากล้อง เอาสักหน่อยไหมเต๋า เดี๋ยวผมป้อน
เข้ามานั่งรอด้านหน้าได้เลยเพราะเดี๋ยวช่วงต่อไปนี้เราจะมีของรางวัล
พักก่อนนะครับเอาปกติเคี้ยวเอื้องไม่เหรอ พักก่อนพักก่อนอ๋อพักก่อนช่วงนี้กามไม่ดี
มาแจกด้วยนะครับสำหรับพี่ๆในรูปการ pitching ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของนวัตกรรมและเทคโนโลยีการเกษตรนั่นเองครับส่วนวันพรุ่งนี้นะครับก็จะมีกิจกรรมอีกเช่นเดียวกันที่ทุกท่านสามารถมาร่วมสนุกนะครับแล้วก็
แต่ว่าอเทคนิคเนี่ยก็จะทำในเรื่องของโปรแกรมซอฟต์แวร์ แล้วก็ นำในเรื่องของ AI เข้ามาช่วยเพื่อให้การเลี้ยงปลาเนี่ยเกิดความสมบูรณ์แบบมากขึ้น เห็นไหม
มาหาองค์ความรู้เทคโนโลยีต่างๆที่เราจะมาอัปเดตเพิ่มเติมกันได้เช่นเดียวกันนะครับตอนนี้ครับสำหรับท่านใดที่อยู่ใกล้ๆกับเวทีกลางของเราเชิญได้เลยนะครับเข้ามานั่งรอได้เลย
ทำไมรู้ไปหมดทุกบูธเลย เดินมา 3 วันแล้ว FC ยังไม่ครบงานเลยเนี่ยนะ ก็ถ้าใครสนใจเกี่ยวเรื่องของเทคโนโลยีการเลี้ยงสัตว์น้ำ
เพราะว่าเดี๋ยวเราจะมาแจกของรางวัลกันด้วย
ด้วย AI อเทคนิค
และของรางวัลนี้พิเศษสุดๆเลยสำหรับทุกท่านที่มาในงานนี้นะครับ
อเทคนิค อเทคนิค อเทคนิคอเทคนิค
เริ่มต้นกับบูธแรกก่อนเลยดีกว่าที่จะมา
โอเคครับสวัสดีครับ ผมอยู่ที่ The Farmer ครับ แล้วก็จะมีเป็นบูธหนึ่งที่น่าสนใจสวัสดีครับพี่
ครับผมสวัสดีครับ พี่โอรานผมเอ็กครับ
ครับ พี่เอ็กซ์
ครับผม
ครับพี่เอ็กซ์ทำอะไรครับ
ผมเป็นเขาเรียกว่าอะไรเป็นอินฟลูเอนเซอร์ช่องเกษตรสัญจรครับวันนี้ก็เอาบูธของเกษตรสัญจรมานำเสนอแล้วก็มาเรียกว่าเป็นแนวทางให้กับหลายๆคนได้เยี่ยมชมครับพี่
เมื่อวานนี้ผมมีโอกาสได้เจอพี่เอ็กซ์แล้วนะครับแล้วก็พี่เอ็กซ์ก็คือทำช่องเกษตรสัญจรนะครับวันนี้เดี๋ยวผมจะพา
ครับผม
FC ฮิโนต้าเนี่ยมาเจอกับพี่เอ็กซ์นะครับ
ครับผม
ก็ถ้าใครสนใจอยากเรียนรู้เรื่องของการเกษตรดูเรื่องของวิธีการทำยังไงก็สามารถเข้าไปดูได้ที่ช่อง
ครับผม ครับ เกษตรสัญจรครับก็จริงๆช่องเรานะครับทำเรื่องราวเกี่ยวกับเขาเรียกว่าของเราเนี่ยเป็นสื่อกลางในการนำเสนอเรื่องราวของการทำการเกษตรครับสำหรับเกษตรกรมือใหม่ที่แบบว่าอยากจะทำเกษตรแล้วก็ไม่รู้จะเริ่มต้นแบบไหนยังไงเราก็จะพาทุกคนเนี่ยครับไปรู้จักหลากหลายอาชีพในเรื่องของการทำการเกษตรครับก็เผื่อเรียกได้ว่าเอาไว้เป็นแนวทางให้กับหลายๆคนได้เลือกแล้วก็ไปปฏิบัติตามครับพี่
โอเค
ครับผม
ยอดเยี่ยมเลยครับก็ใครที่สนใจเรื่องเกษตรก็สามารถมาดูใน
ครับผม
YouTube
ครับของช่องเกษตรสัญจรได้ครับ
ใช่ไหมครับ โอเคครับผม
YouTube Facebook TikTok ครับฝากด้วยนะครับ
ฮิโนต้าก็มี YouTube Facebook TikTok เหมือนกันครับ
โอเคงั้นฝากด้วยนะฮะสองช่องเลยฮะเดี๋ยวเราจะได้เอ็กกันแน่นอนฮะ
<laughs> โอเคครับขอบคุณมากครับพี่ครับสวัสดีครับ
โอเคขอบคุณครับขอบคุณครับ
อย่าลืมนะครับเกษตรสัญจรครับ
ค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
น้องเจนวันนี้พอดีว่าผมมาทำคอนเทนต์ด้วย
ได้ค่ะ
อยากให้แนะนำเล้าไก่หน่อยสิน่าสนใจจังเลยเป็นยังไงครับ
ค่ะ ก็เราทำเป็นโมเดลนี้เป็นน็อกดาวน์ด้วย
เอาน็อกดาวน์ด้วย
ใช่ ทุกอย่างเนี่ยสามารถถอดแล้วก็ใส่รถกระบะตอนเดียวได้เลย
คือใส่รถกระบะไปได้เลย
ใช่ไปได้เลยค่ะ แล้วก็เราใช้น็อตไซส์เดียวกันหมด ดังนั้นเวลาคนจะมาประกอบอะไรไม่ได้ยากเลย เราใช้เวลา set up เนี่ยไม่เกิน2 ชั่วโมง
2 ชั่วโมงคือได้เล้าไก่
ใช่ ได้กรงไก่อย่างนี้เลยค่ะ
แล้วในราคานี้เฉพาะในงานไหม
ค่ะ เฉพาะในงาน
แล้วหลังงาน
หลังงานก็ต้อง
ถูกกว่านี้
ไม่ค่ะ เดี๋ยวเราจะอาจจะดัดแปลงพิเศษให้เพิ่ม เพราะว่าคนเนี่ยถามหาเรื่องไก่ไข่เยอะ
อ่า
อาจจะมี option ให้คนเพิ่มหรือว่าทำเล็กลง บางคนอยากเลี้ยงแค่10ตัว5ตัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะเจนก็ได้เจน
อ๋อใช่เพราะว่า 10 ตัวมันก็แบบกิน ได้ทุกวัน่เก็บมันไม่เหลือ
ใช ใช่ ใช่ค่ะวันนี้เป็นโมเดลแบบไก่เนื้อเจนคิดว่าน่าจะเพิ่ม option ให้คนละกัน
อ๋ออันนี้คือไก่เนื้อแต่ว่าไก่ไข่ก็ได้เหมือนกันไหม
ไก่ไข่ได้เหมือนกันเราก็แค่ทำตะกร้าให้เขาเพิ่มแล้วก็เสียบกับเหล็กนี้เฉยๆใช่ตะกร้าสำหรับที่ไข่เฉยๆแล้วก็ทำใช่เขาก็สามารถกระโดดขึ้นไปไข่ได้
อ๋อก็คือแค่เอาตะกร้าไป อยู่ข้างใน ให้มันเอาไว้ไข่
มีบันไดอะไรก็ว่าไปตกแต่งแล้วแต่ความเหมาะสมได้
ผมถามน้องเจนนิดนึงครับว่าไอเดียใคร
ไอเดียทั้งคุณพ่อแล้วก็พี่ชายหนูช่วยคิดระบบน้ำแล้วก็หนูก็ช่วยดูเรื่องระบบล้อว่าคันโยกแบบไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ช่วยกันทำค่ะคุณพ่อก็เห็นตัวอย่างเขาเรียกว่าที่ต่างประเทศเรียกว่า chicken tractor แต่
Chicken Tractor
chicken tractor
Tractor อ๋อ Chicken Tractor
ใช่มันเป็น ใช่ค่ะที่ต่างประเทศเขาจะทำแต่เขาจะทำเตี้ยๆเพราะไก่มันเนื้อเล็กอยู่แล้ว แต่บ้านเรามันร้อนไงคะเราต้องทำเป็นจั่วใช่พ่อก็เลยไปศึกษาว่าเออมันน่าจะเป็นจั่วนะ
เลยต้องการ flow
เราเดินเข้าไปก็ง่าย แล้วก็ลมก็ flow ได้ดีไงคะเออเพราะว่าอันเนี้ยจะอยู่กลางแดดนะ
อ๋อ เอาคืออยู่แบบ
มันอยู่เลี้ยงเราเลี้ยงในนาข้าวอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ
มันจะอยู่กลางแดดแล้วเราก็ใส่หญ้าแฝกทั้งสองด้านเลยค่ะ ยังไม่ขนาดนะคะ
นะฮิโนต้าเราช่องเล็กๆนะครับก็
ค่ะ
ยังไงก็ฝาก FC ฮิโนต้าถ้าสนใจอยากให้เลี้ยงไก่ก็ไปดูที่ช่องน้องเจนได้เลย
ได้ค่ะลองติดต่อมาได้ค่ะเดี๋ยวเจนจะลองคุยกันได้ว่าอยากดัดแปลงแบบไหนแล้วก็ทำให้ได้
นะครับติดต่อเข้าไปที่น้องเจนได้เลย งั้นวันนี้ขอบคุณน้องเจนครับแล้วเดี๋ยว
ค่ะ
มีโอกาสเรา ได้มา collab
ได้ค่ะยินดีเชิญไปที่ฟาร์ม
แล้วเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวรายละเอียดเดี๋ยวผมค่อยส่งให้อีกทีนึง
โอเคค่ะ
ผมกำลังจีบน้องเจนอยู่ช่วยมารีวิวฮิโนต้าหน่อย
กำลังสนใจเครื่องจักรขนาดเล็กเนาะเหมาะกับฟาร์ม
ได้ ไม่ต้องซื้อก็ได้เราแลกเปลี่ยนกันก่อนคือเราต้องการให้องค์ความรู้กับคนที่ใช้งานก่อนแล้วเขาจะได้รู้ว่ามันเหมาะไหมเฮ้ยทำไมต้องแบบนี้ทำไมต้องแบบนี้
ค่ะ ค่ะ ได้ค่ะยินดีค่ะ ขอบคุณนะคะ
โอเคสวัสดีครับ
ค่ะ
มาเดี๋ยวเราไปต่อวับเอ้ยนี่ไม่ต้องวับข้างหลังเลย อันนี้ไก่ใช่ไหมนี่ อันนี้ ที่ถั่วหวานนะครับ อันนี้ก็ อันโน้นเนี่ยไม่รู้ว่าชื่ออะไรนะแต่รู้ว่าน่าจะเป็นบรามันนะครับอันนี้ ผมไม่รู้ว่าพันธุ์อะไรอันนี้พันธุ์อะไรครับ ฮะ แบงกัส อันนั้นรามัน เป็นบรามันอันนี้ แบงกัส มันแตกต่างกันยังไงอะระหว่างสองพันธุ์นี้เนื้อไหนอร่อยกว่ากัน
เนื้อของแบงกัสก็จะมีความนุ่มมากกว่า
นุ่มมากกว่า
ใช่ครับมีความนุ่มมากกว่า
อ๋
แต่บราห์มันเนี่ยจะเป็นเนื้อแดง
อ๋อได้เนื้อแดงแล้วไขมันแทรกกับวากิวอ่ะอีกอันหนึ่ง
ไขมันแทรกก็จะต้องเป็นสายพันธุ์ญี่ปุ่นวากิวเข้ามาช่วย
อ๋อเป็นอีก อ๋อเนี่ยถ้าเรื่องปศุสัตว์นะครับผมก็ไม่ได้มีความรู้นะก็ได้พี่เขาแนะนำเนี่ยก็ถ้าเป็นแบบใหญ่ๆยักษ์ๆอย่างนั้นเน้นเนื้อแดง อันนี้ก็เน้นเนื้ออร่อย โอเค ควาย เต๋าควาย เต๋าควาย นี่
ครับ
ผมบอกแล้วว่าทุกๆ19ผมจะเจอคนรู้จัก พี่แบบนี้ครับพอดีถ่ายคอนเทนต์อยู่ครับพี่แบบนี้
อ้าวมา
แนะนำเข้ารักโลกหน่อยเข้ารักโลกนี่
สำหรับเราข้าวรักโลกคือสามไม่ อันแรกคือไม่เผาไม่ที่สองก็คือ ไม่ทำนาทดน้ำ ทำนาทดน้ำคือเอาน้ำเนี่ยทดเข้าไปในนาให้ข้าวแช่น้ำนะฮะปัจจุบันนี้เราเปลี่ยนเป็นเปียกสลับแห้งเปียกสลับแห้งจะไม่ก่อให้เกิดก๊าซมีเทนนะฮะก็ลดโลกร้อนนะครับ
อันนี้คือแนวทางนี้ของการทำ
ทำข้าวรักโลก
ข้าวรักโลก นี่นะครับสุดยอดเลยนะครับพี่สานิตก็จะเป็น ผู้ที่ริเริ่มโครงการข้าวรักโลกนะครับก็มีเกษตรกรอยู่ที่กำแพงเพชรแล้วก็ขยายไปอีกหลายๆจังหวัดเลยใช่ไหมครับ
มีตอนนี้มีแม่สอดมีเชียงราย
อ๋อมีทั้งที่ตากแล้วก็ที่เชียงราย
ครับ ใช่ครับ
นะครับก็ FC คนไหนที่สนใจข้าวรักโลกนะอยากทำยังไงก็สามารถเข้ามา search ในคำว่าข้าวรักโลกหรือไม่ก็คอมเมนต์มาก็ได้เดี๋ยวผมหาข้อมูลส่งไปให้นะครับขอบคุณมากครับพี่สวัสดีครับ
ครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสุขภาพแข็งแรงนะครับพี่ แนะนำตัวหน่อยครับผมอ่านจากใน Facebook มาแล้วรู้สึกว่าเราจะมี inspiration
เหมือนกัน
เหมือนกัน อย่าใช้คำว่าเหมือนกันก็เหมือนกันดีกว่า
เหมือนกันเลยฮะครับ
เราจะมา แนะนำเลยครับคุณณัฐวิทย์
ชื่อนันทวิทย์จักสารครับ ประธานเครือข่ายนักธุรกิจเกษตร ครับ ก็ คือสิ่งที่ผมอยากจะทำก็คือพัฒนาวงการเกษตร ของ ฐานรากนะครับ แล้วก็พอดีได้มารู้จักของทีมฮิโนต้าซึ่ง ผลิตเครื่องจักรเล็กนะครับ ซึ่งเหมาะกับเกษตรกรรุ่นใหม่มากนะครับ เพราะว่าเกษตรกรของไทยเนี่ย มีพื้นที่ไม่ได้กว้างขวางไม่จำเป็นที่จะต้องใช้เครื่องจักรขนาดใหญ่ ครับ
ครับ
ก็มีความคาดหวังว่าเราจะได้ร่วมกันพัฒนาไปด้วยกัน
ยินดีเลยเพราะว่าฮิโนต้าเองเราก็มีพื้นที่นะครับไม่ได้ใหญ่มากเล็กๆแต่ว่าเราพยายามสร้างความหลากหลายนะแล้วก็ที่สำคัญที่สุดคือว่าจะทำยังไงเพื่อให้เกษตรกรสามารถที่จะทำได้โดยที่ลดต้นทุนในแบบเรื่องของการใช้แรงงานนะ
ครับ ครับ
แต่เราจะไปเพิ่มในเรื่องของผลผลิตแทน
ใช่ฮะเพราะว่าส่วนหนึ่งที่ผมเจอก็คือ พอลดต้นทุนกลายเป็นผลผลิตลดเพิ่มหรือบางบริษัทเนี่ย บอกว่า ผลิตเครื่องจักรมาเพื่อเกษตรกร แต่จริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นการตอบโจทย์ของผู้ผลิตมากกว่าเป็นการตอบโจทย์ของเกษตรกร ซึ่งพอมาเจอของฮิโนต้าทำแบบ มีตั้งแต่ที่สามารถทำให้เกษตรกรเข้าถึงได้ง่าย ไม่ต้องไปกู้หนี้ยืมสินเข้ามาแบบมหาศาล เพราะถ้าเริ่มจากการเป็นหนี้นั่นเท่ากับว่ามีรายจ่ายประจำแล้ว ยังไม่มีรายรับประจำ
รายจ่ายประจำแต่รายรับประจำไม่มีนั่นก็เจ๊งดีฮะ
ใช่ครับ
ใช่ไหมถ้าคุณจะซื้อเครื่องจักรกลการเกษตรนะอยากจะซื้อปุ๋ยซื้อยาซื้อเม็ดพันธุ์ คุณต้องกดมาที่ไหนครับ Good Morning ครับเพราะอะไรเพราะร้านนี้เขามีดีของครบมีประสบการณ์สูงนะแล้วที่สำคัญคือราคาโคตรน่ารักเลย ประสบการณ์ที่เฮียอยู่ในวงการค้าตั้งแต่พืชผลเกษตรเคมีเกษตรเครื่องจักรเกษตรกี่ปีแล้วครับ แต่เอาตั้งแต่รุ่
เฉพาะผมนี่ รุ่นพ่อรุ่นแม่นี่ก็ประมาณ46
นเริ่มต้นเลย
ปีแล้วครับ
นี่ผมต้องการตอกย้ำว่าในระยะเวลา 46 ปี Good Morning มีที่มาที่ไปมี story มีเรื่องราว 46 ปีมีความชำนาญตั้งแต่เรื่องของพืชผลทางด้านการเกษตรเคมีเครื่องจักร
ครับ ครับ
ถ้าคุณจะซื้อเครื่องมือเกี่ยวกับต้อง ถ้าคุณจะซื้อเกี่ยวทางด้านการเกษตรต้องไปที่ Good Morning
Good morning ครับ
นี่เพราะ 46 ปี
ครับผม
โอเคขอบคุณมากครับเฮียแค่นี้นะครับจะได้รู้ว่าเฮียอายุเท่าไหร่
ครับสวัสดีครับ
<laughs> โอเคอ่ะงั้น FC ครับวันนี้นะครับก็เราอยู่ที่บูธ Good Morning นะก็มาที่งาน Farm Expo นะครับก็เป็นอีกหนึ่งงานที่แนะนำให้มาปีหน้านะปีนี้คงไม่ทันแล้วล่ะก็ขอขอบคุณแล้วก็เดี๋ยวเราไปดูบูธต่อไปเลยปะ อันนี้ปลูกอยู่ที่
พะเยา
อำเภออะไรครับ
อำเภอจุนค่ะ
อยู่จุน
ค่ะ
เดี๋ยวมีโอกาสจะได้ไปเยี่ยมนะครับ
ได้ค่ะยินดีเลยค่ะ
อันนี้ช่องฮิโนต้า
อ๋อ
เราทำเครื่องจักรกลการเกษตร รถพรวนดิน
ใช้อยู่ค่ะ
ใช้ฮิโนต้า
ใช้อยู่ค่ะใช่
นั่นไง FC เราเจอ ฮิโนต้าตัวจริง
ค่ะ
สวัสดีครับ
ไอตัวช้างอะไรนะคะ
ใช่ช้างน้อย
ใช่ช้างน้อยค่ะ
เป็นยังไงใช้แล้วดีไหมครับ
ดีเลยค่ะดีมากทุ่นแรงได้เยอะมาก
ถ้าไม่ดีมีปัญหาไม่ถูกใจบอกบริษัทมาได้บอกผม้ได้
ได ค่ะ
เดี๋ยวผมจะเข้าไปพัฒนาและปรับปรุงให้
ได้ค่ะได้
สวัสดีครับก่อน ฮัลโหลสวัสดีครับเดี๋ยวให้ดูการ์ตูน5 นาที
สวัสดีค่ะ เอ็นดู
โอเคขอบคุณนะครับ
ค่ะ
เนี่ยผมดีใจจริงๆนะที่เจอลูกค้าฮิโนต้าช้างน้อยอ่ะโอ้ นี่ครับเพื่อนๆ กลุ่มใน Facebook ที่มีคนติดตามมากกว่า 700,000 คน กลุ่มนี้ ลาออกจากงานประจำมาทำเกษตร ซึ่งผมก็เป็นหนึ่งในสมาชิกของกลุ่มนี้นะครับ นี่ อันนี้ก็จะเป็นแอดมิน อันนี้แอดอะไรครับ
นี่ค่ะ
แอดนิดนะครับ
น้อย
แนะนำกลุ่มนิดนึง
อันนี้ใครอ่ะ
อันนี้เหรออันนี้ตัวอะไรเนี่ยดูนี่ตัว
ไหนคะแล้วดูหน้าหน่อย
สวัสดีครับก่อน ดูการ์ตูนดูการ์ตูนสวัสดีแล้วดูการ์ตูน
โอเคค่ะ ไปตรงมุมนู้นไหมคะ
ได้ พอดีแบตผมมันจะหมดแล้วเดี๋ยวอาจจะขออนุญาต กระชับนิดนึงครับอยากแนะนำให้
ค่ะ
FC ของฮิโนต้าครับเราเป็นบริษัททำเครื่องมือการเกษตร
ค่ะ
รถพรวนดินช้างน้อย
อ๋อ
เดี๋ยวผมอยากจะเข้าไป collab กับกลุ่มอยู่เหมือนกัน
อ๋อเรียนเชิญเข้ากลุ่มได้เลย
ผมเป็นสมาชิกอยู่แล้ว
อ๋อ อ๋อค่ะ
ผมก็เคยไปเขียนเรื่องเล้าไก่เลย
เอาเหรอคะ
ใช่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 
โดนแบนไหมคะ
ไม่โดนไม่โดนเพราะผมเป็น top contribute นะ
โอเคค่ะ โอเคค่ะ เท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยค่ะถ้ามีความรู้
ถ้างั้นเดี๋ยวนี้ผมขอเบอร์ขอเบอร์ไว้ก่อนนะผมดึงเข้าไป
ก็เป็นอยู่ในกลุ่ม Facebook เลยค่ะทักแอดมินได้เลย หรือ
ได้งั้นเดี๋ยวผมทักเข้าไป
นี่ค่ะ
นะครับ
นิรดา
งั้นเดี๋ยววันนี้เนี่ยเราจะไปเดี๋ยวก่อนที่จะปิดเนี่ยเดี๋ยวจะไปดูอีกหนึ่งไฮไลท์ก็คือแทรกเตอร์ EV เดี๋ยวเรา warp ไป ตรงนู้นกันโอเคครับ นี่ครับ FC รถแทรกเตอร์ EV นี่อันนี้เนี่ยเป็นรถแทรกเตอร์ EV สัญชาติไทยแท้ 1,000,000% นะครับ นี่ เห็นไหมเห็นไหมที่ชาร์จไม่ใช่ที่หัวจ่ายน้ำมันนะไม่ใช่นะ อันนี้เนี่ยเป็นระบบ ขับเคลื่อนด้วยแบตเตอรี่นะครับหรือมอเตอร์ไฟฟ้า นี่ อันนี้นะครับขับเคลื่อนด้วยมอเตอร์ไฟฟ้าพลังงาน เอาใหม่ คันนี้เนี่ยเป็นขับเคลื่อนด้วยมอเตอร์นะครับใช้พลังงานจากแบตเตอรี่นะก็คือ EV นั่นเองนี่มีจอควบคุม ตรงนี้ด้วยนะครับตรงนี้เนี่ยน่าจะเป็นจอเรื่องของระบบการนำทางที่ใช้งานในแปลง นี้เก็บก่อนได้ไหมครับเก็บก่อนได้ไหมครับไม่งั้นไม่ให้ขึ้นนะ ถ้าไม่งั้นไม่ให้ขึ้นนะครับถ้าไม่เก็บโทรศัพท์ นะ ไม่ขึ้นจริงด้วยโอเค ก็จะมีระบบการควบคุมนะมีปุ่มต่างๆปุ่ม control ต่างๆนะครับเรื่องของระบบไฟระบบการทำงานนะครับ อันนี้ก็เดินหน้าถอยหลังตรงนี้นะ ก็ นี่ก็จะบอกว่าเป็นอีกหนึ่งนวัตกรรมนะครับที่ได้รับสนับสนุนจากสำนักงานนวัตกรรมแห่งชาตินะครับก็ NIA ของเรานั่นเอง อันนี้เป็นสินค้าของคนไทยเป็นแทรกเตอร์ของคนไทยนะครับซึ่งวันนี้ต้องบอกว่าประเทศไทยเนี่ยเรามีเทคโนโลยีในการแข่งขัน เรามีเทคโนโลยีในการผลิตนะแต่ที่สำคัญที่สุดคือคนไทยเราต้องช่วยคนไทยด้วยกันเองก่อนนะครับ ว่าถ้าเราสามารถ ช่วยประเทศไทยได้แล้ว ประเทศเรารอดเราก็รอดใช่ไหมครับอ่ะวันนี้นะครับ FC ทุกท่านก็ขอส่งท้ายด้วยนวัตกรรมคนไทย รถแทรกเตอร์ไฟฟ้า EV 100% โดยคนไทยแน่นอนนะครับ EP นี้นะครับก็ผมพามาเดินที่งาน Farm Expo นะครับ ซึ่งจัดเป็นครั้งแรกก็ถือว่าประสบความสำเร็จอย่างมากเลย เพราะว่าเราจะมองดูผู้คนเนี่ยเห็นไหมเต็มงานเลยนะครับ ถือว่ายอดเยี่ยมมากๆเลย มีตั้งแต่ต้นน้ำกลางน้ำปลายน้ำเอาทุกคนมาเจอกันในที่ที่เดียวกัน อากาศเย็น มีแอร์สบายที่จอดรถก็ไม่ร้อนนะครับ ก็ปีหน้านะครับ ถ้าใครสนใจที่มางานนี้ผมบอกแล้วงาน Farm Expo ก็เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่ท่านสามารถที่มาเดินงานนี้ได้แล้ว ท่านจะได้องค์ความรู้มากมายกลับไปนะครับ อย่างที่บอกว่าวันนี้ผมมาเดินงานเนี่ยทุกๆ19ของผมเนี่ยจะเจอคนที่รู้จัก เพราะว่ามันคือคนในวงการเกษตรจริงๆที่มารวมตัวกันที่นี่นะครับ อยากให้ FC ทุกคนเนี่ยได้ดูคลิปนี้แล้วก็จะได้เป็นความรู้นะ ถึงแม้ว่าจะไม่ได้มา แต่ก็ได้ดูคลิปนี้ก็ได้เป็นความรู้ไปนะครับ ก็ขอบคุณมากขอบคุณมากนะครับสำหรับ EP นี้ บ๊ายบาย ไปแล้ว